จักบาทพ่อใหญ่ป้า พ่อใหญ่ป้าจักบาท พ่อใหญ่ป้าสวนฝ้าย โอ้ยผู้ใดมาเอาบันสวนฝ้ายเด้อเราบ่มีเบอร์ให้เด้อพี่น้องผมหัวอยู่หมื่นพันน่ะ พ่อเลี้ยงพี่น้องงัวหมื่นพันน่ะ แม่นพ่อเลี้ยงแห้งเลยงัวเราอยู่บ้านสวนฝ้ายแต่ว่าเราบ่มีเบอร์หรอกครับพี่น้องผมมาบ่ได้กระทายเราแต่ว่าเราบ่มีเบอร์ให้เด้อบ้านสวนฝ้ายนี่แหละมาเอา บ่มีเบอร์ แน่ๆเขาเบิ่งหยังกันน่ะ มีหยังล่ะ
โอ้ครบอยู่ครบ ครบอยู่
เบิ่งหยังกันล่ะไอ้
นี่เบิ่งนมมันแล้วว่ะเบิ่งให้เล่าอยู่ ครบอยู่
มันสามหนึ่งมันสามหนึ่งมันสี่
สี่
โอ้สี่เนาะเพิ่นขายเพิ่นห้องอะไรไปไหน
ขาย2,000
12,000
ยังสิมาเอาเงินร้อย
ก็เอาไปเลี้ยงเนาะ
นี่เลยข่อยเคยมาใส่ขาดอยู่ 100 200หลายเทื่อน่ะในตลาด
ขาย 12,000 พอดี
ฮะ
ร้อยเดียว
ฮะเท่าไหร่12,000ยายละซื้อโอ้ยายเราเหรอเว้ย
อ๋อทำนี่ล่ะเต็มนี่ล่ะ
บ่โทกถอนดอกงัวซ้ำบ่ทันโทก
โอ้ยายซื้องัวไปเลี้ยงตัวนี้ยายซื้อตัวนี้บ่ เขาเอาไปเลี้ยงอยู่มันเนื้อมันหนังได้ไหมยายไหม สูงมันสูงยาย12,000
เอาทำนี่ล่ะทำว่านี่ล่ะ เดี๋ยวไปเลี้ยงไหนก็บ่แล้วไปค้ากำไรแล้วนี่
ไปเลี้ยง
โอ้ย เดี๋ยวยังเสียเงินร้อยเดียวอีกเงินร้อยเดียวก็ยากคักเลยวะ
โอ้บัตรเขาพอ
อ๋อร้อยเดียวก็เอา
บัตรเขายาย
ร้อยเดียวก็เอาบอกแล้ว
เออบัตรเขาเฮาให้น้องกันไป เพิ่มอีก100 เอาเงินให้เพิ่น100แล้วเพิ่นสิบัตรให้แค่นั้นเองเออแค่นั้นเจ้าก็เตรียมเงินเวลาจ่าย เขาได้บัตรเขาจ่ายเงินสดให้เขา12,000พ่อไปเลี้ยงโอ้บักงามนี่น้อง ไปค้ำบ้านได้ละยายไปซื้อไปเลี้ยง ทางใดลักแรงทางใด
นักแรงนี่ล่ะประกอบประเทศเนี่ย
แรง น้ำมันพอใส่ลำ
งัวมันสูงงัวมันสูง140บัตรแรง อุ้ยพี่น้องตัวนี้12,000มึงเอาเด้อ งัว12,000เอาเพิ่นขายตัวนี้ครับผมถ่ายเบิ่งเปรียบเทียบงัวทางบ้านพี่น้อง เขาต้องซื้อมาถือกว่านี้ได้จังสิมาขายได้12,000 <coughs> บุญที่เราย้ายเราซื้อไปเลี้ยง
2,100
บ่พลาดได้เอ้ยเบิ่งกันเลยงามแฮงเลย หาบ่ได้แล้วในลองนี่หาบ่ได้แล้ว ผมก็สิพยายามเบิ่งถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องทางบ้านเบิ่ง เมื่อเราบ่งัว ถ่ายมื้อนั้นคนเบิ่งหลายเลยมื้อนั้นขนังหัวกันกากๆๆอยู่ <laughs> มือได้มือเสียเนาะ ก็คือเฮาไปเล่นบั้งไฟแม่นบ่คันได้ซุมื้อรวยเด้บ่มีเงินใส่บ่มีรถใส่เงินเกิน <laughs> ก็เสียเนี่ย ขายเหมือนกันแล้วมาทั้งหมดพุ่นล่ะ เอาไปเบิ่งทางนี้เด้อ มันต้องมีมาเว้ย ขายจากบาทพอ
อยู่ไส
ขายจากบาทตัวนี้
บ่ได้ขาย
6,300
6,300
เอ้า มาเว้ย
ของผม
ขายเรียบร้อยแล้ว
ขายเพิ่นนี่ละ
โอ้บ่ได้พอดนเลย
เดี๋ยวไปหา
ทักทาย FC เนี่ย
ครับ
มื้อนี้เอามาอีกโต
มาจีโตครับ
เดือดหมดแล้ว
มาแล้วตัวสุดท้ายขาย 23,000 จุงมาอยู่น่ะ
โอ้ทีมงานน้องหมีต้นนี้6,300แล้วทีมงานน้องหมีพัฒนาจะหน่อยฝากซื้อต้นนี้เนาะจะหน่อยมันสิราคามันสิบ่แม่นอันนี้แดนบ่ เออเป็นไดยังไอ้บาลินเฮาว่าสิไปอยู่อาทิตย์นี้ดีบ่พอไปสิไปบ่อาทิตย์นี้
ไปวันอาทิตย์ไป
สิหางวดได้บ่ล่ะ
ได้วางว่าไปส่งคนเขาอยู่
บ่ไป
ส่งเดชอุดมกับพี่มูล
เดี๋ยวไปพอกันเฮา
ไปพอกันก็ส่งกันเขาไปยังไปส่งไก่อย่างนี้นะ
พอกันเฮา
เออ
ย่างผม
พวกโง่บ่เอิ้นบ่เรียนรอไปอ่านผมอยู่รอบักกิ้ว
เออบักกิ้วนั่นแหละบักกิ้วนั่น
อยู่จังซี่
ธงชาติน่ะบ่ธงชาติน่ะบ่
เอออยู่กึ่งกลางกับพวกหลานผมอยู่
ครับครับครับ
แต่นี่มันเจือนผมมันขึ้นนอนจะพูดคุย
มันแห้งบ่ตอนนี้บ่ฮู้
เอาว่ากับกาบอยู่เลย
กับกาบอยู่บ่
เออ
โอ้ยเอาพี่น้องว่าลิ้นกับกาบชื่อว่าซันเดอร์มันแห้งบ่แห้งกันบ่ฮู้เอาเพราะว่าผู้อาวุโสเราบอกแล้วเออตัวนี้งามตัวนี้งามเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
โอ้ย
เขาก็ไปจ่ายเงินเอง
โอ้ยตัวนี้แม่ไผน้อยพอเลยนี่ บักใหญ่หนึ่งทีมงานน้องหมีพัฒนาเอา
เขาขายแล้ว
แน่ๆมึงโอ้มันสิต่ำตัวนี้อุ้ยตัวนี้ง้อตัวนี้หอยว่างามแฮงแล้วแม่ลูกคักๆเลยนี่
เออรอมึงรอสวย
โอ้ยงวดที่พอบ่ของไผลูกมันจะเอา 16,000 บ่สิขายเท่าไหร่
จากของเขา
โอ้เฉพาะลูก 16,000 ตัวนี้ขายไปเหรอเอาไปส่งเขาแม่ลูกบ่
แม่ลูก
หลายปานใด
3,500กันเลยลูกสีแดง
แม่ลูก 13,500 ลูกกับแม่พี่น้องแดงจึ้งคืงพี่น้องครับส่วนตัวนี้ง้อหลานเพิ่นเนี่ย 16,500 เนาะตัวลูกมันไหนเอากระเป๋าอยู่ดอกมันงามแหมตัวนี้ 13,000 เด้อตัวนี้ 13,500 มา 13,000 ก็บ่แพงอยู่เด้พี่น้องงัวแม่มันก็ดีอยู่เด้หน้าดำๆหน่อยนึงงัวไทยมักตัวนี้แล้วตัวนี้ 16,500 เด้อตัวนี้เฉพาะลูกมันได้แม่ผมโมโหมันกำลังอยู่กับแม่มันนั่น
ขายแล้วขายแล้วผมนี่แหละครับ
13,000
บ่ติดบ่ได้ครับป้ายมัน ข้านไปเฮ็ด
13,000เอาเบอร์มาใส่เร็ว เบอร์มาก่อนเนาะ เบอร์มา
เบอร์บ่มีโทรศัพท์
บ่มีเนาะต้นนั้น16,000แท้เนาะ เขาได้ยินเขาบอกมันบ่ พ่อเอาอยู่เนาะ โอ้ยอยู่มันงามแม่พี่น้องตัวนั้นแต่ว่าเพิ่นไปใส่บูไปส่งงัวบ่ ว่าอยู่เดี๋ยวมาเบิ่งถามใหม่เด้อพี่น้องถามให้ อุ้ยแม่นบักใหญ่เลยนี่เนาะ แน่นปักเลยว่ะ 16,500เจ้าพ่อรู้16,500เจ้า จะมาขายแท้กับ15,000 16,000ก็สิขายอยู่คิดว่านะ เนาะต่อเนาะแน่นปึ๊กเลยว่ะ ตัวแม่อีกต่างหากคือล่ะ เฒ่าแก่ตัวนี้16,000เอ้ย15,000 6เอาบ่นี่ ผมว่าเอาไปเลี้ยงอยู่แล้ว นี่ เขาไปส่งงัวอยู่เดี๋ยวเขามาผมก็ถามอยู่
คุยกันแล้ว
คุยกันแล้ว ได้ยังนั่น
ตัวอยู่ไสหำ
นึกว่าไอ้ธูปไล่จะยุ่ง
พัดลมกับหลอดไฟ
โอ้หลอดไฟที่ว่าไล่ยุงนั่นบ่
เอาไปไต้ให้ปลา
อ๋อ มื้อนี้ได้กี่ตัววันนี้
วันนี้ได้ตัวเดียว
โอ้ย เสียค่าน้ำมันรถมาอย่างมานางยังชมตลาด
ตัวเดียวดูตลาดก่อน
มันเข้าคอกมันจะว่าแล้วผมว่าแล้ว เดี๋ยวไปเบิ่งเขาเราเรียนก่อนเว้ย มาสิว่าบ่ทายเราอยู่ โอ้ย ยังเหนียวยาง ใส่ไรเรียน
ลูกนี่ไปนำแน่นี่
ใส่งัวเจ้าเบิดล่ะ
นี่แล้วแต่แม่ลูกนี่ที่เท่านี้ นี่
เดินไม่เท่านี่บ่ เอาลูกมาลูก โอ้ย เอาไว้ก่อนเอาโยไว้ก่อนตอนนั้น แม่ลูก มีแม่อยู่นี่เนาะแม่มัน ลูกมันอยู่นี่บ่
ลูกนั่นลูก
โอ้คืออยู่เด้อคืออยู่เด้อ คืออยู่คืออยู่ คืออยู่คืออยู่ เท่าไหร่เรียนเท่าไหร่
ห้อง4,000
14,000ง่วยเรียนครับ14,000ลูกสีเม็ดบักตาล14,000แม่มันอีจอยเพิ่นเด้อ ตัวนี้แม่นบ่ไอ้เรียนเนี่ย
ตัวนี้ขายเพิ่นล่ะ
เท่าไหร่ขายไปเท่าไหร่
ฮะ
ขาย14,000กันบ่
ตัวนี้บ่
เออ
ขายเพิ่น17,000เออสิขายลูกมา7,000ให้เรา
เออเพิ่นขายเอาตัวนั้นบ่เอาดอกเอาตัว14,000เนี่ยนะเอาเบอร์มาใส่ไอ้เรียนเร็ว เอาเบอร์มาใส่เร็ว
098
ครับ
135
ครับ
3099
ครับผม
ครับ
ของไผต้น
ตัวใหญ่ของเขา
เพิ่นขายเท่าไหร่
โอ้เกือบว่า50,000นี่ ตัวพันขายแนวไหน
ของผู้ใด
นี่ยัง
มาเดี๋ยวถามก่อน เดี๋ยวเขาสิว่าบ่